แล้วก็คุณได้ยาทางนี้ให้เชิญนาดามีละ ไว้ก่อยอ่ะ แต่เวลาดับไป คุณได้ แล้ว โอ้ย โอ้ขอแล้วกี่มือแก ยอ
เออโอ้เลยเหรออ่ะ ดอกไปเรื่อยไปได้ เออคิดปุยาแล้วกูนานเนี่ยอ่ะ เออคิดปุยาแล้วเนี่ยอ่ะ ดอกไปเรื่อยไปหรอแล้วไปหรอ ไปรอแต่
เอาก่อนนะเอาก่อนเลยก่อนเลย จะได้ปลาลังได้ อืม จะได้
ตะกอนอะไร
เอาก่อน วู้
อ่ะ
ต่อไป
ใช่ใช่
เออ กว่าสัตว์เนาะอ่ะบุละ
แล้วนะว่า
แล้วนี่มั้
อ่ะ เพราะว่านักเรียนนี่เนาะ
อืมคำกัน
กูละแก
อะไรดอลลาร์บอกอ่ะ
ได้
นั่นอาจารย์ที่บุกลนั่นแหละไพ่ดอกแต่ที่มันดอแม่ง
เออตัดที่ว่าจะต้องโดมันอ่ะเฮ้ยคลิกเลยคลิกมั้
เกลือเนี่ยฮะ
นั่นดอนไม่อะไร ดอนเลย เลยนะ
ว้าว อะไรวะ
ได้
นี่ปะ
เอออ่ะได้แล้ว ได้เลย
อืม
ได้เลย
ตัวกลเนี่ย
ที่ละ
เอ๊ะ มาอย่างไรเด้อ เอ๊ะไม่ใช่ไงอืม บัตเอ๊ะ
มาจากไหน
จะทำเอ๊ะจะมานะมีแต่บัตเมาอย่างนี้
ป่ะอะไรอะไรอะไรจะได้แล้ว
มันก็เจ๊นะเอ๊ะ
เอ๊ะอ่ะ
มาคราเอ๊ะ
เอ๊ะ ข้อนี้เดียว
ตอนนี้บ้า
ข้อนี้บ้าอ่ะ เออเออคลาลีอ่ะข้อบ้าที การว่าใช่ กินเลยเลย เลยลาเคียนี่
แล้วแต่นักกี่วันมาแล้ว
อ่ะ
เออ แล้วจะตีเนี่ย
เลยลาคีนี่
แล้วละกี่ละ เออแล้วละกี่ละเด้อบ้าวะเนี่ย
มาแล้วอ่ะมาเลยเนาะมาตาก็สาแล้ว อ่ะ
มือมะ
มือบ้า
มือมะ
มือบ้า
มือมะ
มือบ้า
มา
มามา
เอ้ยจะมาเนาะ
เอ้ยเราเวลาพวกเราอุยก็
แต่ไม่อย่าบ้า มาน้ำมันยังไง
ว้า
เกินปลา
มืดเลย
จับมือเลย ไม่ปลาจับมือเลย
โอ้
มาคุยกับเจ๊เลย จับมือ
มือมะมือมะ
มือมะอ่ะ
<laughs>
ฮ่าฮ่าอ่ะ
ลืมว่ายน้ำ
จะมือบ้า
ถึง
จ้าเว้ยมาพี่บ้า อ่ะเอ๊ะก็ก็ตาบุญนะ
มาเลยกัน
พวกมันดอไปไปถึงไหนวะ นู่นละ
ฮัลโหล
อีป้าป้าถอยก่อนปัน รู้เนี่ย อ่ะเอ๊ะที่บกขาอ่ะ
แต่
อ่ะ
ไปแล้วอาจารย์
ฮะ
สัญญาณเก็บไปกี่อ่ะ
apa
มาละ
ฮะ
มาละ
ฮะ apa ya
มาละ มันจะเลยไปกินน้ำเราไป
บ้านมีอ่ะพวกขอเยอะ
ฮะ
พวกขอเยอะบ้านมีดิ
คืนนี้ก็ต้องดูตะไคร้รอบหนึ่งอาจารย์
มีมีท่อมไหนละ
มีทอดเที่ยงกี่อ่ะ
มีท่อม มีท่อมไหนละ
เที่ยงกี่อ่ะ
โอ้ย
เออเที่ยงกี่อ่ะ
จะเราไปสุเคกี่มา
ฮะ
สุเคกี่มา
เออกดตาดอเลยอ่ะอุ้ยก็เราเตะเราใจ
จะไปว่าตะกู
กว่ากว่าจะตะแควนี่บ้านเบี้ย
แล้วเขาจะดอกไปวิ่งมาอ่ะ
เอาละสมมติ
ไปจะดักตะไคร้นะอาจารย์ ไปเลยเราไปเลย
เอาดอกไปที่ไอ้
มันจะไปล่ะ
นี่เนี่ยถ้ากินหลอนนี่ลูกนี่เดียวตะบูวะอันนี้บ้านดอกเลยก็
ฮัลโหล
เลยก็
ดอกท่อคอไหน ฮะ
เออเออว่าดอกยี่มา ไฮ งามาปาบู
มาป้า
ปาบู
ไปเลยดอยแล้วชื่อก็เกวนใช่ปะ
ฮัลโหลเงียบละ
คือเขาคุยนี่ว่าดอกลี่อ่ะ
เงียบละ
เงินลี่เขามา
เออ เดี๋ยวจะพอแล้วโอ้เสือพ่อเนี่ยดอก
ท่อดอกคอไปเนี่ย
ให้ว่าดอกลี่เนี่ยนี่เนี่ย
อืม
เออว่าดอก
แต่ไม่ปะ
ไม่ว่า
อาจารย์นั่นนะไม่เจอกระปุกเลย
ดูเรื่องที่ไอ้ดอกอ่ะ ที่ไอ้เรื่องนักถัดทั่วแม่เนี่ยโอ้ละพอซ่า กุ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 อ่ะ ว่าเลย ก็ดอเล่นไม่ชอบว่าใครใครได้อ่ะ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 
แต่พอเนี่ยเดี๋ยวแล้วไปอะซอปะ
เฮ้ย
แล้วมาก่อนจะสอนมาก่อนพ่น
ดอกไปแล้ว ดอกหรือเปล่า
จะได้มาเผยไปละเตปู
บ้าเปียวอร่อยใช่หรอได้
ฮะ
เอาบ้าเปียวไปหรอลูกทานเนี่ย
นไปเนี่ยนดอลลาร์ไปเหรอ
ลูกเนี่ย ไปไม่ว่าว่าสั้นเล่นๆอะไร
แล้วนอนได้คลีเลยมันจะ
นอนไป
นอนละเสมาซ่าเลย
นอนไปโอ้บูล่ะท่าน
อ้าวฝั่งนู้นมันก็ต่างด้วย
ถ้าอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยตนาน ก็ที่เนี่ยนะพี่
โอ้เมื่อเช้านี่ถ้าจังยิงยิงได้นี่นะกว่าเกเนี่ย
ปลาอะไร
ปลาไงใจ
พะเรา
ใช้เป็นเลือเลย น้ำขุ่นเอ้ยน้ำขุ่นไม่ให้ฟองขึ้นเลยมันวิ่งอะแต่ข้าไปชึ่งหมดเลย บีบูมาด้วยสงสัยมันน่าจะโดนแล้วก็มันชน บีบูก่อนที่จะโดน
ร้านเปียว
ไปโอ้ว่าจะแควจะแควมาป่ะ
อ๋อ
ไม่บ้านเนี่ยเถอะละโหละ ลูกอันนี้ไปเลยดอก
เอาไปเลย
ไปเลยดอกลูกนี้นะ
เอาโหลไปเลย
มันจะละมั้ง
เนี่ยอาจารย์เนี่ยเม็ดไอเนี้ย ลูกอันเนี้ยแต่เบ็ดอะ
อ่ะ ดู มาเลยอ่ะ
<laughs> โอ้ก่อนเลยเด้อ พ่อดิ
โอ้โหโอ้โห
<laughs> กระโดดเองด้วยนะ
เออบอกว่าโอ้ขอ
ว้าโอ้โหเอ้ยนะ
แต่ไหนโอ้ขอเนี่ย
ทุย ชอบอยู่ไหน
มันแค่เราวิ่งมาเด้อ
จะแค่รอบ่า
มันก็กว้างเลย
เออจะกว่ามาจะกว่าหูล้อเมียหูมาบ้า
อ๋อ เดินเจอนี่ก็แค่อะไรเดี๋ยวรู้นี่
เอ้ยแล้วดอกไปหรอจะหนา
อ๋อ
แล้วดอกไปเขาอะไร ว่าเราลาเคียนี่ ว้า ถ้าบินอะไรเลย อ่ะ
<laughs>
มาดอกไปเหลือลิ้นเดียว มาดอกไปเหลือลิ้นเหลือดอกหรอ อะไรดอกล้วนนี่ ฮัดนามาปะ ฮะ ฮัด อ่ะ ถ้าเบื่อก็
เออนะ
อานากาปา
อานา
ถ้า
ชาเย
ปาปาทิปีไอพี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 นี่อ่ะ
ยีอาวาติเตเตนะ อาตปาชาโย
โชโยจันนี่อะพีพีอ่ะนะ
ลาติ
ถ้าเบื่อ
อละออีออี
ไอ ออีอออลออีอีอีอ่ะ
อละ
ฮ่า
对，二ดอกไป
ดูดิมันด่าราคามัน
นะเมตาเสญาเน
ยติญาจะทีโบลออ่ะน่าเกินกันอะไรอะไรทำดี
กี่เซนไม่รู้จานนั่นนะน่าจะหกเซนแหละมั้ง
ดอยเลยเนี่ย 我说没个喊你呢。
โอเคฮะ
我把把你看呀，
นเมตาเตญานี่
对呀，呃，别提提啊。
อาเบเดูเดี๋ยวจะนำขึ้นเลยนะ
โอเคเบ้ฮะ แต่ปตอกูตะกี้
快，
มันในคลิปอะไรไป
อ๋อนารารา
อ๋อนาลา
ฮะเลฮะเล ป้า
อ่าก็โจ pu yaw
ป้า
pu yaw pu yaw ก็ต้อนกูได้กี่แหละ
ป้า เออเอาไว้เรากู้ละเด้ไม่ยาบ่
อ่ะเอาวะ
อ่ะอะไร จะมาแล้วนะมา
เอาโอ้ละเอาโอ้ละ เอาโอ้ละแล้วเนี่ย
โอ้เสียเจียวแล้วนะก็มา เจียวเลยจะได้จ้ะ
แล้วเนี่ยจะได้เนี่ยโอ้เนี่ยโอ้ละ อ่ะ
อ๋อโอ้ นั่นก็ว่าน่าว่าไปเรื่อยๆนี่ก็เลยดอกเลย ยี่ก็ชาเพนละ ที่ยาคือเราค่ะละ นั่นก็ดอกติบละ นั่นดอกนี่ติบละ
ดอลูกแดง
ก็จากเราว่าก็ดอกเพลดอกแล้วเป็นแม่ยาละจอเนี่ย
ตะโกน
ดอลูกแดงนะกี่กี่ตัวตัวลูกละ อาที เลยเนี่ยโอ้ยที่ปุ่นเนี่ย
เหลือดีวะโอ้ดีคิดปุ่นยา เอ้ยด่ะ
เอ้ย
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 เราอยู่เราอยู่
เอ้ย ไม่ใจนะ
แล้วก็แล้ว
แล้วก็กระดอนพี่ละ
pu yaw ตัวอะไรนะ ตัวนะ
嗯，我话了，你单不对啊？
เจ็บสิ 你干什么？
บ้า
บ้าเหรออยู่ดอก
โอเค
โอ้เสียเครือควา
ตาตอนเจ็ดสิว่าไงเออ
บ้าบ้า บ้า
ฮะ
บ้า
เนี่ยได้ดอกที่จะบ้าดอกเนี่ย
ทุกเมื่อไหนดอกไหมอ่ะ
ฮะ
ทุกเมื่อไหนดอกลีไหมอ่ะมาหาทา
มาใช้ปีก็ต้องได้
ฮัลโหลสิ
เอ้ย
อ่ะ น้ำมันอะไร
เฮีย
อาจำนั่นแหละ
อะไรจะลุกอะไรล่ะ บ้านสิญญาติดา
ลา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 เดอาลา
มาเดี๋ยวเอาควายด้า วาระวาระจะแล้วว่าคลี
เดี๋ยวมายังบ้านเตะ
บ้านเจนี่เนี่ย ว่าว่าชาไปโอ้
น่าสอแล่
บ่โซ่ฮะ อ๋อเราเรามาจะได้เขาเพื่อชาลลีอ๋ออาศัยกว่าวิ เนาะมาอาศัยกว่าอย่างนี้เนี่ย
เนาะ
ดะ
这家里
ผู้ปอผู้ปอ
nó
เอ้ยโอเลยเหรอ
nó con nó
ก่อน
มาลองเจอขี้เดีย
เฮ้ย มาหลด
ไม่ซา จะได้มาถึงนี้ดอก จะกันน่าล่ะ
เออ
เออเอออ่ะ ชอบปากกามันได้ได้เลย อาจารย์เลย เลยดอกเฮ้ย เลยเลยดอกเฮ้
อาจจะเรียก ที่ละได้
ที่เจอดุนยาไว้ตั้งนั้น
มันเลยถ้าเล่นนัวพี่นะ
นอนละนอนเฮ้ย
ละบ้านเลยทับเราหรอ
เฮ้ยหรอ
เออ
ดอทอดอทอเฮ้ยหรอ
น้องเหนือไป
นั่นที่ยาละผมมันว่า
ว่าที่เฮ้ย
ฮะเอ๊ะตาก็สั่นเลย
ว่าตั้งไปเลย นั่นวันเลยทับหรอ
ว่าก็ดอนนี่แม่นเลย ดอดอ จะดอมนาเพนหรอ
สบายอ่ะ
บ้าไว้
บ้านน่ะ
บ้าเนี่ย
มาเติม
เออเตอร์อ่ะ
จอดดามาเปิดนักกีวันเนี่ย
ป้า
ดอลลาร์พ่อเนี่ยไป
ดูนะจอดดาเนี่ยดูจอดดาเนี่ยจะจะฟูแล้วเด้อ
<laughs>
ว่าสิละ
ป้าป้า
เออ อ่ะ เออนะ อันนี้ดอลเล่นอย่างเดียวตับลุย เล่นเนี่ยเล่นเนี่ยเล่นอย่างไรลูกศิษย์วัตถุเนี่ยเนี่ยที่เขาสั่น ดอนนี่แพ้เลย
วิมาแหละไปแหละ
แล้วบอกก่อนอ่ะ ก็ไม่ดอนนี่เรียกกันนี่พ่อแย่เนี่ย
เออ
ฮะ
นี่มัน
กันนี่เอาได้
เนี่ยเหรอเธอ
เนี่ย
นี่ว่าไปทอมะ เรา จะกรอจะปาตัวละใหญ่ จะกรอจะกรออ่ะน่ะปารานานี่เออ
จะกรอ
จะกรอละเล่นละนั่นเนี่ยอ่ะโอ้เราแต่ควา เนี่ยเสียทุเนี่ย
แล้วล้อไหน
อันนี้เสียทุเนี่ย
แล้วล้อล้อ
ว้าย ก็ถือว่าเนี่ยบ่ได้ เมื่อควาย